โยมไม่ต้องจุดธูปเลยนะโยม ให้โยม สมชัยเป็นตัวแทนถวาย บูชาสักการะพระเดชพระคุณหลวงตา โยมก็พนมมือพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม สาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ กราบ มี โยมอาราธนาศีลพร้อมกันเลยนะ เอาศีลไปก่อน โยมมีใครเป็นต้นเสียงได้ไหมพร้อมๆกัน หรือเอาว่าเลยนะเอาเสียงสดเลยนะโยมเอาพร้อมกันเลยโยม กราบพระสก่อนอรหังสัมมา มายังภันเต พร้อมๆกัน อรหังสัมมา ว่านะโมสามจบ มะยังภันเต
เอา เดี๋ยวถวาย
จุดธูปเนาะ
เดี๋ยวดับธูปหน่อยต้องดับธูปเลย หลวงตาแพ้หลวงตาแพ้
ขออนุญาต หลวงตาท่านแพ้ควันธูป
ไปที่ไหนก็ระวัง ไม่งั้นหูเสียหลวงตา เพราะฉะนั้นบางที่บางแห่งท่านก็เลยบอกว่า เราตั้งไว้บูชาไม่ต้องจุด เด้อ เพราะมันเป็นเหตุให้เกิด ร่างกายจะไม่ค่อยสะดวก ควันธูปโดยเฉพาะ ถ้าไม่มีอากาศโล่งๆ อันนี้ขอฟังหลวงพ่อหลวงแม่เด้อ ไม่ต้องจุดธูป อยู่ที่วัดหลวงตาเลิกหมดเลย ตั้งไว้บูชา จุดเทียน แล้วก็พอ อันนี้คือ ทางราชการพวกสาธารณสุขมาชี้แจง ก็เลยเลิกเลย เนาะ เอาถามสักนิด ผู้ใดไม่ได้ศีลห้ายกมือที่ แสดงว่าได้กันทุกคน เนาะ หลวงตาว่าสมาทานเองเลย หลวงตาจะพร้อมคณะสงฆ์จะนั่งฟัง ถ้าผิดจะบอก ถ้าไม่ผิดก็สมาทานจบเลย เหมือนเราสมาทานอยู่ที่บ้านนะ พระก็ไม่ได้บอก เราก็สมาทานเองเลย ทำได้หมดไม่ผิดนะ พร้อมกันดังๆเลย ดังๆนะ
พุทธัง พุทธังสรณังคัจฉามิ
โยมว่าไตรสรณคมก่อน
ฟังเนาะ ฟังดู เดี๋ยว ฟังสักนิด ธรรมดาเราจะขาดสมเด็จพ่อไม่ได้ คือนะโม จะมาทานศีลแต่ละครั้งตั้งนะโมสามจบ จริงไหม เพราะฉะนั้นอาราธนาศีลปุ๊บเสร็จแล้วก็ตั้งนะโมสามจบแล้วก็ค่อยสมาทานพุทธังสรณังคัจฉามิไปตามลำดับ เข้าใจเนาะ เอาพร้อมกันนะโมสามจบญาติโยม ติสรณคมนังนิธิตัง ศีล อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุคติยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย ฟังซะก่อนเนาะ เมื่อกี้นี้สมา ทานศีลสมบูรณ์บริบูรณ์ญาติโยมทั้งหลาย แต่พอสมาทานศีลจบแล้วหลวงตาเสียดายบุญ เสียดายบุญ เพราะบุญในโลกมนุษย์ที่เรามาสร้าง ถ้า เราจะพิจารณาให้ครบ มีสี่บุญญาติโยม ถ้าผู้ใดไม่เข้าใจก็ได้แต่บุญเดียวตลอดไป คำว่าบุญเดียวตลอดไปเป็นอย่างไร สมมติว่าให้ทาน ทุกวันทุกวันก็ตาม ให้ทานให้อะไรก็ตามเป็นทาน แล้วก็สาธุอนุโมทามิ ได้บุญเดียวตลอดชีวิต เสียดายบุญหลวงตา ถ้าสมาทานศีล จะเป็นศีลห้า ศีลแปดอุโบสถก็ตาม พอสมาทานจบแล้วก็สาธุอนุโมทามิ ก็ได้บุญเดียวตลอดชีวิต ทำความดีใดๆก็ตามทางโลก แล้วก็สาธุ อนุโมทามิ ก็ได้บุญเดียวตลอดไปคือกามาวจรบุญ บุญชนิดนี้ ไปท่องเที่ยว สวรรค์ก็ได้ มามนุษย์ก็ได้ ได้แค่นั้น ไม่ได้มากกว่านั้น เพราะฉะนั้นฝากไว้เด้อหลวงตามาเยี่ยม ถ้าเราให้ทานทุกวัน ทุกครั้ง เราจะไปบริจาคช่วยพี่ช่วยน้องช่วยน้ำท่วม แล้งก็ตามอะไรต่างๆก็ตาม นิพพานะปัจจโยโหตุ สาธุนิพพานะปัจจโยโหตุ ทุกครั้งไป ได้สี่บุญตลอดไปเลย เห็นไหม ทีนี้ถ้าเราสมาทานศีลห้าก็ตามศีล อุโบสถหรือศีลแปดธรรมดาก็ตาม พอสมาทานจบปุ๊บสาธุนิพพานะปัจจโยโหตุ ได้สี่บุญตลอดไป สี่บุญคืออะไรบ้าง อันนี้เป็นเรื่องใหญ่เด้อ พระพุทธเจ้าของเรา ทุกๆพระองค์ แม้สาวกทั้งหลายทั้งปวงที่ได้บรรลุเป็นพระโสดาบันพระสกิทาคามี พระอนาคามีพระอรหันต์ ก็ปรารถนาพระนิพพานด้วย ถ้างั้นไม่ถูก ทำอย่างไรอย่างไรก็ไม่ถึง มามนุษย์ก็ไปสวรรค์สวรรค์ก็มามนุษย์ได้แค่นั้น เห็นไหม เพราะฉะนั้น <coughs> จึงขอฝากญาติโยมผู้มีบุญทุกท่านเอาไว้ ขยายต่อเด้อ เราเจอใครก็ตามบอกได้เลย ถ้าเราจะศึกษาดูหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าพระองค์แสดงไว้ พระองค์มาโลกมนุษย์มาทำไม มาบำเพ็ญบารมี เห็นไหม ที่เราสวดกันทานะบารมีสัมปันโนนิสังสยังโสโคโนภควา ทานะอุปปารมีก็ดีทานะปรมัตถปารมีก็ดีศีลปารมีสัมปันโน เป็นศีลก็ตาม เป็นต้นสร้างความดีทุกอย่าง ความอดความทนความภาคเพียรพยายามเป็นบารมีหมดนะ พระพุทธเจ้าของเราปรารถนาอะไรพระนิพพาน เมื่อพระองค์มาสู่โลกมนุษย์บำเพ็ญบารมี เมื่อ วีซ่าพระองค์หมดอายุพระองค์ก็เสด็จกลับ ไปพักอยู่ที่สวรรค์ เมื่อสวรรค์ วีซ่าพระองค์หมด พระองค์ก็ลงมาที่โลกมนุษย์ มาสร้างบารมีต่อไป ปรารถนาพระนิพพานทุกทุกอย่าง เห็นไหม อันนี้จึงฝากเด้อ เพราะฉะนั้นผู้ใดมาสู่โลกมนุษย์ ถ้าศึกษาเรียนรู้เข้าใจแล้ว จะได้ประโยชน์มากจริงๆ เพราะฉะนั้นหลวงตาพูดอยู่บ่อยๆพูดอยู่เป็นประจำพูดอยู่เนืองๆพูดอยู่บ่อยๆ ใครไปเยี่ยมวัดก็พูดอยู่อย่างนี้เลย ญาติโยมไปวัดก็พูดอยู่อย่างนี้เลย อยากให้เข้าใจแม้พระเจ้าประสงค์หลวงตาก็พูดอยู่ประจำเพราะอยู่ที่วัดนั้นก็ ส่วนมากก็70 80 90 100 100 กว่า พระ แม่ชีก็20 30 30 กว่า อยู่ด้วยกัน หลวงตาก็พูดอยู่บ่อยๆพูดอยู่เป็นนิจ เพราะว่าเราเจริญรอยตามสมเด็จพ่อคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะโลกมนุษย์นี้ เป็นโลกแห่งการศึกษา ไม่ใช่โลกอื่นๆนะ ทุกคนมาศึกษาโลกมนุษย์เรื่องชีวิต ภพใดภูมิใดก็ตามไม่เหมือนโลกมนุษย์ สวรรค์ก็ไม่เหมือนโลกมนุษย์แม้รูปภพอรูปภพก็ไม่เหมือนโลกมนุษย์ โลกมนุษย์ของเราเป็นโลกแห่งการศึกษา ถามญาติโยมสมิตตอบหลวงตาหน่อยเด้อ โยมพ่อโยมแม่พ่อใหญ่แม่ใหญ่ ดีใจไหมที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ย ดีใจไหม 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 อยากให้ถึง3 ครั้ง เนาะ หลวงตาว่ามันจึงจะชัดเจน ถ้าครั้งเดียวยังไม่มั่นใจ เอาครั้งที่สองเอาครั้งที่สองจึงแน่นอน เอาฟังสั้นๆเนาะ ถ้าให้หลวงตาพูดเรื่องเดียวนี้นะ2 ชั่วโมงก็ไม่จบ แต่หลวงตาจะพูดสั้นๆนะ มนุษย์โลกเป็นโลกแห่งการศึกษาที่หลวงตาพูดให้ฟัง จะเป็นผู้ใดใครก็ตามราชาราชินีทั่วโลก เศรษฐีมหาเศรษฐีมั่งมีปานใด ยากจนเข็ญใจก็ตาม ผู้นั้นจะขี้เหร่หรือสวยงาม เป็นนางจักรวาลก็ตาม ชาติใดภาษาใดทั้งโลก จะเป็นจีนเป็นแขกเป็นอังกฤษอเมริกาญี่ปุ่น ลาวไทยเขมรเราก็ตามเป็นต้น ทุกคนมาสู่โลกมนุษย์ได้เหมือนกันมีอยู่ญาติโยม เหมือนกันจริงๆ ไม่แตกต่างอะไรกันเลย ท่านจะเป็นผู้ใดใครก็ตาม หนึ่งทุกคนเกิดมาต้องผมงอก เห็นไหม ดีใจไหมที่ผมงอก นี่ข้อเดียวนะนี่นะ เห็นไหม โดยโยมพ่อก็ยังงอกเนาะ หลวงตาก็งอกดูพระก็งอกโยมก็งอก เห็นไหม นอกจากนั้นทุกคนมีโอกาสตาฝ้าฟางบอดก็ได้ หูตึงหูหนวกก็ได้ ร่างกายทุกคนจะสะพรั่งพร้อมไปด้วยเส้นและเอ็นหย่อนยานตรงเตงตกกระ อ่อนเปลี้ยเพลียแรงลงตามลำดับ เหนื่อยลง เหนื่อยลง เกิดนานเท่าไหร่ยิ่งเหนื่อย ไม่เหมือนไม้พยุง ไม้พยุงเนี่ยเกิดนานเท่าไหร่โตขึ้นโตขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแข็งแกร่งขึ้นราคาก็สูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น อยู่ที่วัดหลวงตานะช่วงไม้พยุงกำลัง คนชอบนะ เขาไปเห็น ถ้าขายนะ ล้านหนึ่งไม่ต่อเลยว่า แต่ว่าชีวิตของคนเราเกิดนานเท่าไหร่ยิ่งเหนื่อย เห็นไหม จนเดินก็ไม่ไหว มีแต่นั่ง นั่งไม่ไหวมีแต่นอนติดเสื่อติดหมอนหายใจกระแผวกระแผวจะตายแหล่มิตายแหล่เพราะความแก่ชราภาพ โลกมนุษย์เรา นอกจากนั้น ทุกคนใครๆก็ตามในโลกนะ ศึกษาซะก่อน ต้องเจ็บต้องปวดจริงไหม มานั่งอยู่นี่พลิกกี่ครั้งแล้ว นั่งกับพื้นไม่ได้ก็ไปนั่งเก้าอี้ ขนาดนั่งเก้าอี้ก็ยังขยับตัวไปขยับตัวมาอยู่เห็นไหม น่าคิดนะอันนี้ศึกษาดูญาติโยมทั้งหลาย เจ็บเจ็บปวดปวดปวดตาปวดหูปวดแข้งปวดขาปวดเส้นปวดเอ็นเป็นต้น นอกจากนั้นพระพุทธเจ้ายังแสดงต่อไปว่า ร่างกายของคนเราเป็นรังแห่งโรค น่าคิดไหม รังแห่งโรค คำว่าโรคนี่นะภาษาต่างประเทศนะญาติโยมนะ ไม่ใช่ภาษาไทยนะ รุชธาตุในความเสียดแทง แต่ภาษาไทยเราเอาภาษามคธภาษาประเทศอินเดียมาใช้ ก็เลยแปลงสระอูเป็นสระโอ แปลงชอช้างเป็นคอควาย ก็เลยอ่านว่าโรคแปลว่าสภาวะที่เสียดแทง เห็นไหม โรคตาเสียดแทงตาโรคหูเสียดแทงหู โรคจมูกเสียดแทงจมูกโรคผมเสียดแทงผม โรคตับเสียดแทงตับโรคเลือดเสียดแทงเลือดโรคกระดูกยังเสียดแทงกระดูกจนผุจนผุ ขนาดฟันแท้ๆยังมีโรค ในที่สุดก็ต้องหลุดออก เห็นไหม ร่างกายเป็นรังแห่งโรค และข้อต่อไป เอาฟังนะข้อต่อไป ทุกชีวิตเกิดมาต้อง ตาย เห็นไหม ตายทุกคนทั่วโลก